สำหรับกระเป๋าของคุณมุกดานะคะ อยู่ในมือของเจนนี่เรียบร้อยแล้ว แล้วบอกเลยว่ากระเป๋าของคุณมุกดาเนี่ยมีชื่อปักด้วยมุกดานะคะ มีใบเดียวในโลกใบนี้แน่นอน
แน่นอน
แน่นอนแล้วก็งานดีมากงานเนียบมาก กระเป๋าเหมาะสำหรับสาวๆอย่างเราสาวๆตัวเล็กๆ อย่างเรา
ใช้ของตัวเล็กๆ น่ารักมินิมินิ
สวยไหมคะคุณ
เอาความจริงหรือเปล่า <laughs>
สวยเท่าคุณมุกดาหรือเปล่าสะพายปุ๊บโอ้โห
เจนถอดค่ะ
เอาละ
<laughs>
<laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มการประมูลนะคะสำหรับกระเป๋าสวยๆของคุณมุกดา ซึ่งมีการปักชื่อคุณมุกดาด้วยนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้ เริ่มการประมูลราคาอยู่ที่ 500 บาท ซึ่งคุณสามารถ bidding ได้ขั้นต่ำ100 บาท จะให้มากกว่า 100 บาทในแต่ละครั้งก็ได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้ราคาเริ่มต้นที่ 500 bidding ครั้งละ 100 นะคะ ทุกท่านคะมีใครให้ราคามากกว่า 500 บาทค่ะ เสนอราคามาได้เลยค่ะ สำหรับกระเป๋านี้นะคะ Limited Edition แน่นอน เพราะว่าเป็นกระเป๋าของน้องมุกดานะคะนางเอกช่อง 7 ค่ะ มีชื่อของคุณมุกดาด้วยนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับ หรือว่าใครที่เป็น FC ของคุณมุกดาเนี่ย ตอนนี้เสนอราคามาได้เลยค่ะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทาง live ณตอนนี้หรือว่าท่านใดที่อยู่ภายในงานนะคะ ยกมือได้เลย 500 บาท ราคาเริ่มต้น 500 บาทนะคุณ bid ได้เลย 600 มีใครให้ 600 ไหม มีใครให้ 800 ไหม ยกมือเลยค่ะ ตอนนี้
อ่ะ 2,000 บาทค่ะ
ทางบ้านนะคะให้มาในราคา 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทได้กระเป๋าของคุณมุกดาคือใหม่มากแล้วก็มีชื่อด้วย และที่สำคัญถ้าเกิดว่าเปิดเข้าไป
เป็นยังไง
ขออนุญาตเปิด ขออนุญาตเปิดนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีเป็นช่องใส่ เป็นกระเป๋านะคะที่สามารถใส่ของได้เยอะจุได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ มีชื่อของคุณมุกดานะคะ เป็นกระเป๋าสีน้ำตาล เป็นกระเป๋าสีน้ำตาลครีมนะคะ
เข้าได้กับทุกชุดทุกลุคเลยบอกเลย
เป็น กระเป๋าสะพาย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะราคาอยู่ที่ 2,000 บาท มีใครให้มากกว่า 2,000 บาท ได้กระเป๋าของคุณมุกดาไป ได้ทำบุญอีกด้วยนะคะ กับวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ราคาหยุดอยู่ที่ 2,000 บาท กระเป๋าสวยๆของน้องมุกดา นางเอกช่อง 7 ค่ะ ใครเป็นแฟนคลับของน้องมุกดาตอนนี้เสนอราคามาได้เลย บิดขั้นต่ำ100 บาทนะคะ ยกมือได้เลยคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน หรือว่าท่านใดที่อยู่ภายในงานนะคะ ยกมือเสนอราคามาได้เลยค่ะ 2,000 บาทนะคะ ตอนนี้ 2,000 บาทนับครั้งที่ 1 มีใครให้มากกว่า 2,000 บาท 2,000 บาทนับครั้งที่ 2 มีใครให้ 2,500 อ่ะยกมือ มีใครให้ 2,500 ยกมือ ตอนนี้นะคะ ราคา 2,000 บาท นับครั้งที่ 3 ใครให้ 2,500 ยกมือเลยนะ หรือว่าใครให้ 2,500 หรือมากกว่า 2,500 ตอนนี้
อ๋อ
สามารถพิมพ์เข้ามาในแฟนเพจ daradaily.com ได้เลยค่ะ 2,000 บาทนับครั้งที่ 4 กระเป๋าสวยๆจากคุณมุกดาตอนนี้อุ้ยอยากได้เองอ่ะ <laughs> น่ารักเนาะ
น่าร
แบบน่ารักัมาก
ก
คุณผู้ชมสามารถชมได้นะคะในส่วนของ
present
กระเป๋าสวยๆนี่เลยนี่เลย มีชื่อ มีแบบเป็นกระเป๋าหนังนะ แล้วก็สภาคือแบบว่าเนื้อผ้าดีมาก
ใช่
ใช้ไปยาวๆและที่สำคัญคือเดินไปที่ไหนเนี่ยคุณก็จะเห็นทันทีว่า แต่ละคนเนี่ยก็จะเห็นทันทีว่าเอ้ยเป็นกระเป๋าของ
น้องมุกดา
นักแสดงน้องมุกดา ตอนนี้นะคะ 2,000 บาทนะคะใครที่อยากให้มากกว่านี้ร่วมทำบุญกับเราและได้กระเป๋าสวยๆของคุณมุกดาซึ่งมีชื่อนะคะของคุณมุกดาอยู่ด้านหน้ากระเป๋าใบนี้นั้นไม่ธรรมดาเพราะอะไรใส่เงิน 1,000 บาทก็จะเพิ่มเป็น 10,000 บาทนี่ กระเป๋าใบนี้คือเป็นกระเป๋าพิเศษนะคุณ ใส่เงิน 1,000 บาทเพิ่มเป็น 10,000 บาทใส่เงิน 10,000 บาทเพิ่มเป็น 100,000 บาททันทีใครได้ใบนี้ไปบอกเลยว่ารวยแล้วก็ปังแล้วก็มีความสุขอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นณตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านมีใครให้มากกว่า
ใช่
2,000 รีบมารีบมาเลยนะคะมีใครให้มากกว่า 2,000 นับ 1 ค่ะมีใครให้มากกว่า 2,000 นับ 2 ไหมมีใครให้มากกว่า 2,000 อ่ะคุณผู้ชมทางบ้านกระเป๋าของคุณมุกดาค่ะคุณมีปักชื่อข้างหน้าชื่อว่ามุกดานี่แสดงแบบให้เห็นชัดๆเลยว่าคุณได้กระเป๋าของน้องมุกดาจริงๆนางเอกช่อง
อืม ใช่ค่ะ
7 นะคะตอนนี้ 2,000 บาทนับ 3 ค่ะมีมากกว่า 2,000 บาทไหม bidding ขั้นต่ำครั้งละ 100 บาทจะให้ 2,100 ก็ได้ 2,200 ก็ได้ 2,300 ก็ได้แล้วแต่เงินทุกบาทเราจะเอาไปทำบุญให้กับวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมค่ะ
ค่ะ
2,000 บาทนะคะตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านให้มา 2,000 บาท 2,000 บาทนับครั้งที่ 3 ค่ะ 2,000 บาทนับครั้งที่ 4 และ 2,000 บาทนับครั้งที่ 5 ค่ะ
เย
เย้
้